สวัสดีค่ะ คลิปนี้ช่องคนรักหนังซีรีส์หัวใจจีน จะพามาตามติดดูบรรยากาศในกองถ่ายซีรีส์เรื่องใหม่ของนางเอกคนสวย จ้าวลู่ซือ กับซีรีส์แนวเทพเซียนโปรเจกต์ใหญ่เรื่องซุนอิน ที่ตอนนี้อยู่ในระหว่างการถ่ายทำนะคะ โดยเรื่องนี้เป็นภาคต่อของซีรีส์ดังอย่างเรื่องตำนานรักสองสวรรค์ ที่สีข่ายและโจตุงอีเคยนำแสดงเอาไว้ออกฉายเมื่อปี หกสี่ ไปเจียที่แสดงโดยสีไข่และซางกู่แสดงโดยโจตุงอีสองในสี่เทพบรรพกาลในอดีต ในภาคเรื่องส่วนอินนี้นะคะ ได้จ้าวลู่ซือและวังอันอีมารับบทพระเอกนางเอกของเรื่อง โดยหวังอันอีรับบทหยวนฉี ซึ่งก็คือลูกของเทพไปเจียและซางกู่ ส่วนจ้าวลู่ซือรับบทเป็นส่วนอิน ซึ่งตัวนางเอกเนี่ยนะคะเป็นหงส์เพลิงที่เกิดจากเทพบรรพกาลโดยตรง และเรื่องนี้ยังได้ผู้กำกับฝีมือดีอย่างชินเจียหลิน ที่เคยมีผลงานเด่นอย่างเรื่อง ปรมาจารย์ลัทธิมารมากำกับการแสดง และได้ทีมเครื่องแต่งกายหวงเหวยจากซีรีส์จันทาอัสดง มาดูแลเครื่องแต่งกายอีกด้วยค่ะแค่ได้ยินชื่อทีมงานผู้กำกับบวกกับตัวนักแสดงแล้ว แอดคิดว่าแฟนซีรีส์จีนหลายคนคงตั้งตารอชมซีรีส์เรื่องนี้กันอย่างแน่นอน ในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ นางเอกจะเป็นตัวนำของเรื่อง จะเป็นเรื่องราวของอายิน หรือก็คือส่วนอินนางเอกของเรา ที่ต้องได้ประสบเคราะห์ร้ายเวียนว่ายตายเกิดถึง ยี่สิบเจ็ด ชาติด้วยกัน จนสนิทคุ้นเคยกับเซี่ยวเหยียน ราชาผีอารักษ์สะพานไน่เหอซิวเหยียนได้บอกเหตุผลที่นางเอกมีชะตาเคราะห์ร้ายว่ามีความเป็นไปได้สองอย่าง หนึ่งก็คือนางเอกเคยล่วงเกินผู้ยิ่งใหญ่ในพิภพเทพ สองก็คือผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่ควรล่วงเกินนั้นก็คือนางเอกนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ตัวนางเอกมีศักดิ์ที่สูงมาก ตอนแรกที่นางเอกฟังก็ไม่อยากจะเชื่อ แต่พอรู้ชาติกำเนิดที่แท้จริงของตัวเอง ก็รู้ว่าคำตอบของซิ่วเหยียนนั้นพูดถูกทุกอย่าง แล้วนางเอกก็ได้เข้าใจความจริง ว่าไม่ว่าจะเป็นเซียนปีศาจเทพหรือมาร ก็เป็นเพียงก้อนดินที่อยู่ระหว่างฟ้าดิน ที่เมื่อเกิดมาก็ต้องสูญสลายไป เรียกว่านางเอกของเราเรื่องนี้นะคะ เจอวิบากกรรมตายบ่อยมาก ตายก่อนอายุ ยี่สิบ มาแล้ว ยี่สิบเจ็ด ชาติ แล้วก็จะจำได้ตลอดว่าตัวเองเคยเกิดเป็นใครบ้าง ตายยังไงบ้าง เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่ว่ากันว่ามีความดราม่าทำตับพังกันเลยทีเดียว แฟนๆซีรีส์เตรียมรับด่านเคราะห์กรรมไปพร้อมกับจ้าวลู่ซือได้ รอชมกันได้ทาง วี ที วี ในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ไว้แอดจะเก็บบรรยากาศจากกองถ่ายมาให้ชมกันแบบต่อเนื่องนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องคนรักหนังซีรีส์หัวใจจีนกันไว้ แอดมีข่าวความเคลื่อนไหวซีรีส์ใหม่มาอัปเดตกันแบบต่อเนื่อง และอีกหนึ่งช่องทางคือทางเพจคนรักหนังซีรีส์หัวใจจีนทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ คลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ